คุณผู้ชมข่าวต่อไปเนี้ยเอ็นดูเอ็นดูแล้วก็จะชื่นชมคุณแม่ด้วยสอนน้องมาดีมาก
ครับ ทำไมฮะ ครับ
ลูกชายนะอยู่ชั้น6 ขวบอะป.1 เองไปตลาดกับแม่แล้วเดี๋ยวดูนะลูกชายบอกว่าให้แม่เนี่ยพาหนูไปที่สถานีตำรวจหน่อย
ไปทำไมฮะ
เนี่ยจะไปลงบันทึกประจำวันไม่งั้นจะไม่ยอมกลับบ้านเห็นไหมคะ
โอ้โห
นี่คือแบงค์20คุณผู้ชมแบงค์20
ครับ
2ใบที่น้องเจอตกอยู่ที่ตลาด
อ๋อเด็กชายเก็บได้เอาไปแจ้งความหาเจ้าของ
ใช่ค่ะ น้องบอกว่ามันไม่ใช่ของเรานะแม่ถ้าแม่ไม่พาหนูไปแจ้งความหนูจะไม่กลับบ้านนี่คือน้องไกรวิทย์ค่ะคุณผู้ชมน้องอายุ6 ขวบเท่านั้นเองเรียนอยู่ป.1 ที่อนุบาลระยองแล้วเนี่ยกำลังยื่นแบงค์22ใบเนี่ยให้กับร้อยตำรวจหญิงเนี่ยนะคะที่รับลงบันทึกประจำวันร้อยเวรหญิงเนี่ยนะคะซึ่งน้องอ่ะเขาบอกว่าเก็บตังค์40 บาทได้ที่ตลาดนัดปากน้ำที่ระยองซึ่งเราก็คุยกับคุณแม่ของน้องไกรวิทย์นะคือคุณแม่ศิลากรเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าแม่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดนัดปากน้ำระยองไปกับ น้องไกรวิทย์เนี่ยแหละแล้วตั้งใจจะไปซื้อข้าวโพดต้มก็จอดรถไว้หลังตลาดพอซื้อข้าวโพดต้มเสร็จแม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะออกจากตลาดเหลือบไปเห็นอะไรสีเขียวๆตกอยู่ที่พื้นเอ้านี่มันแบงค์20นี่ก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์แล้วบอกว่าลูกไปเก็บตังค์หน่อยลูกทีนี้พอน้องไปเก็บเนี่ยน้องก็เดินกลับมาบอกแม่ว่าแม่คุณครูสอนไว้ด้วยว่าต้องเอาเงินนี้ไปให้ตำรวจไปแจ้งความแล้วแม่ก็บอกว่าลูกมัน40 บาทเองมันแจ้งความไม่ได้ ลูกบอกกับแม่มาว่าแม่แต่มันไม่ใช่ของเรานะแม่ถ้าเกิดแม่ไม่พาหนูไปแจ้งความหนูจะไม่กลับบ้านนี่พูดกับแม่แบบนี้นะคะทีนี้ พอน้องมาแจ้งความเนี่ยตำรวจเขาก็ทำตามความต้องการน้องนะคือลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วคุณตำรวจก็บอกกับน้องไกรวิทย์ว่าน้องไกรวิทย์รู้ไหมเงิน40 บาทที่หนูเอามาเนี่ยถ้าเกิดว่าครบ1 ปีแล้วไม่มีเจ้าของเขามาทวงคืนเนี่ยมันจะตกเป็นของคนที่เก็บได้นะลูกน้องไกรวิทย์ก็พยักหน้าแล้วทีนี้ร้อยเวรหญิงเนี่ยเขาเอ็นดูค่ะด้วยความน่ารักน่าชังของน้องไกรวิทย์ก็เลยทำให้ร้อยเวรหญิงที่เขารับลงบันทึกประจำวันเนี่ยนะควักกระเป๋าตัวเองหยิบเอาแบงค์ร้อยมาแล้วก็ให้น้องไกรวิทย์บอกว่านี่อันนี้เนี่ยคุณตำรวจให้หนูนะให้เอาไปกินขนมนะลูกน้องก็รับมาเนี่ยนะคะเห็นไหมเป็นเด็กที่ถ้าเกิดว่าเจอของที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยเอาไปคืนน่ะ
ครับ อืม ดีฮะ
แล้วดีมากโรงเรียนสอนมาดีคุณแม่สอนมาดีนะคะ
ครับ ใช่นะฮะชื่นชมเลยนะครับ